คนเราอะนะ ถ้าจะทำอะไรสักสิ่งสักอย่างมันต้องทำให้สำเร็จใช่ไหม มัวแต่คิดว่ายังไปไม่ได้ ยังจะคิดไปในทิศทางไหนอะอยากจะให้สำหรับคนที่สำหรับที่คิดว่าอยากจะเริ่มต้นทำนะคะ มองหาตัวเองให้เจอก่อน สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะทำขึ้นมาคืออะไร ให้คุณคิดว่าเนี่ยคือสิ่งแรกที่เราต้องคิด คือไม่ใช่ว่า เห็นคนอื่นได้เราก็ต้องได้ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่การันตีเสมอไปว่า คุณทำตลอดสม่ำเสมอแล้วคุณจะได้เสมอนะ อ่า อันเนี้ยมันเป็น สำหรับนามองว่าเป็นการและขั้นตอนวิธีการที่แบบว่ามันท้าทายนะ ก็เลยอยากจะลองทำ คนที่ยังคิดว่าตัวเองยังไปไม่ถึงไหน ตัวเองยังมีความรู้สึกที่แบบว่า ฉันทำมาแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากทำต่อ หรือฉันทำแล้วฉันไม่โอเค ลองปรับเปลี่ยนไหม ลองปรับเปลี่ยนจากสิ่งที่เคยทำ จากสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ดี มันไม่ the best แล้วให้คุณคิด ให้คุณไปดูว่า อย่างเช่น ข้อความของคุณที่คุณส่งขึ้นไป มันได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เพราะอะไร ไม่มีใครรู้ค่ะ <laughs> อันนี้บอกเลยว่าไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนาะ แต่อยากให้ดูว่าอันไหนที่มันทำให้ตัว สมมุติว่าข้อความรูปภาพตัวไหนที่เป็นที่ทำให้เหรียญวิ่งดีที่สุด ให้คุณยึดตัวนั้นไปก่อน แล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนลงมือทำทุกวัน ย้ำไหม ย้ำซ้ำทุกวันทุกวัน ย้ำ ย้ำทุกวันว่าข้อความรูปภาพคลิปสั้นคลิปยาว คือเราต้องส่งให้ครบ บางคนนะให้นาบอกให้นาดูให้ แต่นาเข้าไปดูในช่องในโปรไฟล์เธอ ก็ยังไม่ครบทั้ง สามสี่ อย่างที่เขาตั้งไว้เหมือนกัน คือแบบ บางทีอ่ะมันต้องมีการ balance กันเกิดขึ้นเนาะ อย่างเช่นข้อความเคยสอง รูปภาพก็สอง คลิปสั้นก็สอง คลิปยาวก็สอง อะไรเงี้ย ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เออ แล้วจะทำอะไรล่ะ ขึ้นไป ขึ้นไปในหน้าฟีด ขึ้นไปหน้าช่อง อ่ะ อันนี้ก็อยากจะแนะนำว่า คอนเทนต์ คอนเทนต์ก็คือสิ่งที่เราอยากจะพูด เราพูดอะไรเราพูดไปเลยค่ะ ไม่มีคำว่าถูกว่าผิด มีแต่เพียงแค่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ อ่ะ ลองคิดว่าสมมติว่าคุณชอบตรงนี้ คุณพูดขึ้นไป ไม่มีใครคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรสิ เราก็ทำต่อ เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับการที่จะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ เพราะช่องนาก็เคยเจอบางทีไม่มีคอมเมนต์เลย ก็ยังมีเหรียญขึ้น อ่ะ อันนี้ก็น่าแปลกไหม ก็น่าแปลกเหมือนกัน น่าศึกษาหาความรู้ว่ามันเกิดอะไร ก็ฟังหลายๆคน แล้วก็ฟังแต่ละคนจับจุดจับประเด็นของแต่ละคนให้ได้ แล้วนำมาวิเคราะห์ แล้วก็มาพูดต่อให้เพื่อนฟัง แล้วเพื่อนก็จะรู้เองว่าเราเนี่ยต้องการอะไร เรานี่อยากทำอะไรบ้าง สำหรับคนที่ชอบแนะนำนะ นาเป็นสายที่ชอบพูดไง นาก็เลยขอเป็นแนะนำดีกว่า ถ้าให้นาไปทำกับข้าวหรือทำไปทำเต้น นาก็ไม่ถนัดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอาความถนัดของตัวเองก่อน ตัวเองถนัดอะไรก็ทำขึ้นไปให้ให้เรื่อยๆ ทำอะไรก็ได้ ทำให้เป็นสิ่งที่คิดว่าตัวเองถนัด ถ้าถนัดแล้วมันจะไปได้ดี มันจะไปได้สวย ก็แค่นั้นเอง ทำไปเรื่อยๆ ทำไปยังไงก็ได้ให้มันขึ้นฟีด อย่าให้หายจากหน้าฟีด แค่นั้นก็พอ จริงไหม
แดดด้วย